มินิแสงสีเสียงของโรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคารนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 องค์ด้วยกันนะคะ
องค์ที่หนึ่งสืบสานพระพุทธศาสนา
องค์ที่ 2 บูชาพระคุณครู
องค์ที่สามเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
องค์ที่ 4 30 ปีที่สำนึกในบุญคุณของโรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคาร
บัดนี้พร้อมแล้วขอเชิญชมการแสดงมินิแสงสีเสียงได้ณบัดนี้ครับ
เชิญชมค่ะ
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลส
ประมาณ 2,500 กว่าปี ที่พุทธศาสนา จากอินเดียโบราณ เข้ามาเผยแผ่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ ถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ทุกคนได้ประกอบคุณความดี เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ไหว้องค์สัมมา พระพุทธเจ้า สถิตเกล้าการุณเป็นปฐม ผ่องใส บริสุทธิ์ ดุจอุดม เป็นบรมเวที คัมภีร์ญาณ พระองค์คือศาสดา พาสัตว์โลก ข้ามพ้นโศกซึ่งโอคสังสาร เหมือนประทีปโคมทองส่องใจการ ได้พบพานสุขี มีสุขเอ่ย
โอใบบุญคุณพระ รัตนตรัย ซึ่งเป็นใหญ่ ยิ่งนักด้วยศักดิ์ศรี มีธรรมะ คุณากร สอนความดี ได้ช่วยชี้ สุภผล มงคลพร
อาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรา นิสาสกา
เปรียบประทีปคูณทองสาดส่องฟ้า เปรียบจันทราสุรีมณีแสง เปรียบเข็มทิศ ชี้ทางอ้างแสดง เปรียบร่มแห่ง พฤกษา คำว่าครู
ประจงจัดดอกเข็มดอกมะเขือ เจิมกลิ่นเจือสีพุทธรักษา ประดับพานประดิษฐ์ประดอย ร้อยพกา เป็นมาลา บูชา พระคุณครู ที่ได้มีงานทำฉนำนี้ ที่ได้มีความหวังพลังสู้ ที่ได้ทำในกุศล คนเชิดชู ก็เพราะครูชี้ทางสว่างมาน อันกรรมหนึ่งกรรมใด ที่ร้ายชั่ว ไม่เกรงกลัว กลับเกล้าวทำร้าวฉาน ศิษย์ขอแนบแทบเท้าเข้ากราบกราน พิสถานประทานโทษโปรดอภัย ผกากลิ่น ประดาสิ้น ประทินหอม ประณีตน้อง ประนมหัตถ์ อัจฉาใส ร้อยจิตโรจน์โชติเช่น เป็นมาลัย ขอมอบดวงใจนี้มา บูชาพระคุณครู
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ ลูกครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรถไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป อาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็จริงจะสายจวนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
การเวลาผ่านพ้นไป หลายชั่วอายุคน เรื่องราวความเป็นมาของประวัติศาสตร์ สามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ และหลักฐานทางโบราณคดี ตลอดทั้งวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่เป็นมรดกตกทอดสืบมา จนถึงปัจจุบันนี้
อดีตกาลโบราณพิธี มีความเชื่อ เสน่ห์เหลือล้ำค่าน่าเลื่อมใส สืบศตวรรษวิถี ชีวิตไทย บวงสรวงไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำริดเป็น วัฒนธรรมนำดอกไม้มาคัดสรร มาลัยนั้นประเพณี ชี้ให้เห็น ปลูกฝังไว้ ให้ลูกหลานได้บำเพ็ญ จะอยู่เย็นพิพัฒน์ผล ดลบันดาล
เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2529 สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติได้ส่งทหารเอกแห่งวงการศึกษาไทยมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนธรรมศิริวิทยาคารสังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี นับเป็นอาจารย์ใหญ่รุ่นแรกของประเทศไทย ท่ามกลางกลิ่นอายของสงครามชายแดนและความทุรกันดารในสมัยนั้น ไม่อาจทำให้ผู้บริหารหนุ่มที่มีนามว่าชาติวีระยุทธศิลป์เกิดความท้อถอยแต่ประการใด ด้วยอุดมการณ์และปณิธานอันแน่วแน่ ที่ผอ.ชาติวีระยุทธศิลป์ ได้ร่วมสร้างสรรค์พัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคาร ให้เป็นโรงเรียนแห่งความดีงาม เป็นที่ยอมรับเลื่อมใสศรัทธา แก่ปวงชน ตลอดมา ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีที่ภูมิใจ บันดาลให้ผอ.ชาติ องอาจยิ่ง สร้างคนสร้างงาน สร้างทุกสิ่ง ให้เป็นจริง เป็นเลิศประเสริฐศรี ผู้บริหารมือทอง ของวงการ ฝากผลงาน ลือเรื่อง เฟื่องปฐพี ด้วยความรักความศรัทธา ความยินดี 30 ปี ที่สำนึก ในบุญคุณ ของโรงเรียนอนุบาลธรรมศิริวิทยาคาร
ธรรมสิริ วิทยาคารเป็นสถาบันอันทรงบุญคุณค่า เชื่อไกล ไปทุกทิศา โดดเด่นเป็นสีสง่าพัฒนาไกล ธรรมสิริ วิทยาคาร เป็นสถาบันอันทรงบุญคุณค่า เชื่อไกล ไปทุกทิศา โดดเด่นเป็นสีสง่าพัฒนาไกล เราฝันใฝ่มุ่งมั่นการกีฬา การศึกษา รักประดุจชีวิตยึดคุณธรรมความรู้ความดีมีความสุขสีสามัคคีมั่นใจกตัญญู เราฝันใฝ่มุ่งมั่นการกีฬา การศึกษา รักประดุจชีวิตยึดคุณธรรมความรู้ความดีมีความสุขสีสามัคคีมั่นใจกตัญญู สีชมพูทองของเรามีสีเจิดจ้า จงพากันมา รวมถึงเธอเชิดชูสีชมพูทองของเรามีสีเจิดจ้า จงพากันมา รวมถึงเธอเชิดชู ขอเธอทูธรรมสิริวิทยาคาร ให้สถาพรดำรงนิรันดร์ ธรรมสิริ วิทยาคาร เป็นสถาบันอันทรงบุญคุณค่า ชื่อลือไกล ไปทุกทิศา โดดเด่นเป็นสีสง่าพัฒนาไกล เราฝันใฝ่มุ่งมั่นการกีฬา การศึกษา รักประดุจชีวี ยึดคุณธรรมความรู้ความดีมีความสุขสีสามัคคีมั่นใจกตัญญู สีชมพูทองของเรามีสีเจือจาง จงพากันมา ร่วมทุ่มเทเชิดชู ขอเทิดทูนธรรมสิริวิทยาคาร ให้สถาพรดำรงนิรันดร์